Rubie Allinone สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม PUBG Mobile นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนกำลังเก็บแรงค์อยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเล่นแมปไหนดีนะครับ ผมขอแนะนำแมป Livik นะครับ เกมเร็วจบง่ายภายใน 15 นาที ติด top 10 ไวมาก ฟาร์มอยู่ดีๆก็ติด top 10 แบบไม่รู้ตัว ถ้างั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าแรงค์ Diamond และแรงค์ Crown จบเกม แล้วเราจะได้กันกี่คะแนนบ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆอ่ะคิดว่าแมปไหนน่าเก็บแรงค์ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับ บอกเลยว่ายิงกันสนั่นเลยแถวเนี้ย เฮ้ยไหนบอกว่าปืนเยอะว่าแมปเนี้ยโอ้โหไม่มีเลยอ่ะ โหเพื่อนซัดกันใหญ่เลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราวิวดูก่อนแล้วกัน หาไม่เจอไม่มีปืนมาช้าโอ้โหไม่ทันกินกันเลย โอเคได้ UMP นะด้านหน้า มาสิคราวนี้มาเลย เงียบไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห ยังเหลือยังเหลือ เฮ้ย บนบ้าน จะเห็นเราไหมเนี่ย โหเพื่อนเราก็ยิงกันไม่หยุดอีกแล้ว โอเคเรียบร้อยฮะแบบนี้หมดตี้ดิ โหเพื่อนดาวไกลอ่ะไม่น่าจะรอดอ่ะ
Marked a location. Marked a location.
เหมือนจะมีตี้หลังมานะครับเอ้ยนั่นไง แหมแอบหลังหินเลยอ่ะ เราอย่าเพิ่งไว้วางใจนะเห็นตัวเดียวเนี่ย เฮ้ยนั่นไงอีกตัวหนึ่ง โดนยิงมาก่อนนะแหมไม่ได้หัวเลย โอเคนะครับด้านบนนะบนเนินด้านหน้านะครับมีอย่างต่ำก็2ตัว ออกมาสิเพื่อน แหมที่อย่างเงี้ยเราไม่กล้าออกเลยนะ โอเคเพื่อนน็อกได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้ววงมาแล้วด้วย เอาสิเอาสิ เฮ้ย
เอ้า
โอ้โหเพื่อนโดนด้านหลังมานะครับ ซวยแล้ว
สโมกหน่อยเพื่อนมีสโมกปาหน่อย
โอ้แล้วเพื่อนอยู่ที่โล่งมากเลยอ่ะจะช่วยได้ไหมเนี่ย แล้วมีแค่สโมก2ลูกเองต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ตอนนี้ก็พึ่งดวงเอาอย่างเดียวนะเพื่อนขอให้รอดขอให้รอด ด้านหน้าจะโถมมาไหมเนี่ยเฮ้ยนั่นไง แตกไปดีครับ โอเคเพื่อนน่าจะรอดนะ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ
เพื่อนจุ๊บนะเพื่อน
กั้นใจไปดิ3 2 1ไป โอ้โหรอดไปดีครับเพื่อน ดีนะพระเอกมาช่วยอ่ะ โอเคตรงโน้นเขาน่าจะดึงเพื่อนกันอยู่นะครับ โอเควิ่งมาแล้วตรงก้อนหินนะครับตัวหนึ่ง ด้านหน้าตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนต่อยทำไมเนี่ย อ้าวเพื่อนออกกำแพงเฉยด้านหน้าครับ ด้านหน้าอีกตัวหนึ่งครับ เอ้ยอย่านอนดิเพื่อน นี่ไงง่วงเหรออ้าวอีกตัวหนึ่งสงสัยจะปั๊มยาไม่ทันนะกลายเป็นกล่องเฉยเลยอ่ะ เล่นแป๊บเดียวเองอ่ะเหลือ3คนแล้วอ่ะ เอ้ยด้านข้างครับ เหมือนจะมีเสียงยิงกันอ้าว3ตัวอย่างนี้คนละตี้สบายสิครับ โอเคเดี๋ยวเราวิวดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เขากำลังยิงกันอยู่นะ เดี๋ยวเราชุบมือเปิบทีหลังดีกว่านะครับ อ้าว ยังไงเนี่ย เหลือตัวเดียวด้วย ตรงนี้เราไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าเราอยู่ในวงอยู่แล้วยังไงเขาจะต้องวิ่งเข้ามานะดูแค่ด้านซ้ายและด้านขวาเอาก็พอนะครับว่าเขาวิ่งอ้อมหรือว่าเขาวิ่งตรงถ้าวิ่งตรงก็ง่ายเลยนะ นั่นไงมาแล้ววิ่งดุยๆมาเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ สำหรับแรงค์คาวนะเราก็บวกมา17นะครับ แรงส่วนคิวนะเราคิวไป4คิวนะครับโอ้โหได้17แต้มอ่ะ
Marked a location.
เดี๋ยวเรามาดูแรงค์ต่อไดมอนด์กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้กันเท่าไหร่นะ เฮ้ยด้านหน้า ไอตัวนี้บอทแน่นอนบอททะเลาะกันแน่นอน นั่นไงจริงๆด้วย เฮ้ยโอ้โห เขานู้นนะเขายิงกันอยู่นะมีสโมกด้วยอ่ะ เขาหลบหลังเนินไปแล้วนะหลบหลังก้อนหินไปแล้วตัวหนึ่งนะ เพื่อนยิงใครเนี่ยไม่เห็นมงไม่เห็นมาร์กเลย หาไม่เจอครับ เอายิงอีกแล้วไม่เห็นบอกเลยยิงใครวะ อ๋อนั่นไง หลบไปหลังหินแล้วนะ อ้าวเบอร์2น็อกแล้ว โดนด้านขวายิงมานะครับเฮ้ยนั่นไง อ้าว เหมือนโดนลัด
Marked a location.
แย่เลยโอ้โหฝั่งนั้นลัดช็อตเรามานะ โอเคเติมสโมกให้เพื่อนนะ เฮ้ย เสียงด้านหน้าครับ
Watch out!
เสียงด้านหน้าวิ่งมาครับด้านล่างนะ โอ้โหป่านนี้ยังมีบอทอยู่อีกนะเนี่ย เฮ้ยเอ้ย โดนด้านข้างสงสัยเราจะไปขโมยบอทเขามั้งเขาเลยยิงเราเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราลงมาปั๊มยาด้านล่างก่อนแล้วกัน โอ้เพื่อนคนนี้ก็ยิงไม่บอกเลยนะว่าอยู่ตรงไหนมั่งอ่ะเราจะได้ยิงช่วย แน่ ยิงมันจริงๆอ่ะ ด้านหน้านะครับ เอ้ยไม่ใช่แล้วอยู่หลังหินนี่แหละ เดี๋ยวรอเขามานะครับ มาแล้ว อยู่ด้านบนนะ โอเคตัวนี้ มาคนเดียวเสียวทั้งวง ปาไปต่อดีกว่า เขาวงดีเพื่อน
Marked a location.
ด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มาเฮ้ยโอ้โหเสียงไกลมากอะเสียงสไนแน่นมากอะ
Let's go!
ผมว่าเขาอยู่แถวเนี้ย ลิวิกนะครับเป็นเกมที่เราไม่ต้องไปอยู่กลางวงนะเราพยายามเล่นขอบวงอะจะดีที่สุดนะ วิ่งไปพร้อมๆวงเนี่ยสนุกสุดแล้วนะเอ้าโอ้เบอร์2อีกแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปชิดเนินด้านหน้าดีกว่านะครับน่าจะเล่นได้นะเดี๋ยวรอเขาวิ่งก่อนแล้วเราค่อยยิงนะครับ พยายามจะเอาเพื่อนเราจริงๆอ่ะช่วยไม่ได้นะเพื่อนอยู่ไกลอ่ะ เฮ้ย นั่นไง โอเค น็อกนะ วิ่งเลยนะ ตรงนี้เหมือนวงจะเริ่มแรงแล้วด้วยนะครับ เขาไม่น่าจะชุบกันได้ทันอะ ถึงชุบได้ทันเดี๋ยวเราก็ไปรออยู่ในวงดีกว่า เฮ้ย ตรงเบอร์3ครับ โอเค ตรงตี้นี้หมดแล้วนะครับ เพื่อนเบอร์3เขาช่วยเก็บอีกคนนึงไปนะครับ เดี๋ยวเราปั๊มยาเติมยาแล้วก็เข้าวงกันดีกว่านะครับ อ้าว มาแป๊บเดียวเอง ว่าจะเติมยาหายไป2ตัวเลย เหลือตัวเดียว ยังไม่ทันเล่นอะไรเลยอ่ะ ก็จะจบเกมแล้วอะครับ นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นเก็บแรงค์นะครับ ก็สามารถมาเล่นได้ที่แมปลิวิกนะครับ ก็จะเป็นแมปที่จบไวมาก นี่ไง เห็นไหมยังไม่ทำอะไรเลยจบแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปแรงค์ไดมอนด์กันดีกว่านะครับ เราคิวไปทั้งหมด3ตัวนะครับ ได้คะแนนมา16คะแนนนะครับ